วันนี้เราจะมาเล่น Build a Boat for Treasure แต่มันก็ไม่มีโค้ดเลยเลยแล้วเกมนี้มันไม่มีโค้ดอะไรเลย โอ้ my lord นี่มันยังเป็นช่วงฮาโลวีนอยู่เลย เกมนี้ยังไม่อัปเดตเลยแต่อัปเดตก็แค่ต้นไม้ฮาโลวีน ไปทีมสีชมพูเอ้ยทีมสีแดงดีกว่ามีคนเยอะดี รับเราได้ไหม ไปสีชมพูดีกว่ามันจะได้มีเสมอ มาอยู่คนเดียวไม่เป็นไร สร้างของตัวเองดีกว่า ภาพมันลื่นมาก เอ๊ะ นิว นี่คือเรือนนิวบีส เอาจริงก็ดูก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ย ตึกเรียบร้อย ต่อไปก็ เก้าอี้ เก้าอี้ อู้หู มันเหมือน intro เลย ไม่ใช่ดูเรือดิ เรือกับที่สุดในจักรวาล ทำไมมันมีช่องว่างอะ ด่านนี้มี Easter egg แล้วทำไม เราจะเห็นหีบสมบัติ ไหนดูหน่อยดิ มีหีบสมบัติไหมเออยังมีอยู่ นี่ ปลดล็อกหลายอันเลยมันมี20อันแล้ว และเรือก็มันก็ไปอย่างง่ายดาย ด่านนี้ก็มีหีบสมบัติแล้วอยู่เลย ไอ้นี่ไงเห็นไหมแต่เราไม่เก็บเราเก็บไปแล้วแต่เราก็เก็บอีกเนี่ย no ไม่ โอ้ยเรือกระโปรงไม่ได้ช่วยเลยเลย โอ้เจ็บเลย มีกันไหมมีอีกมีอีกไหมมีอีก หมดแล้ว เบรอ เราแป๊บนึงคุยในแชทก่อน มันก็เป็นเรือ นั่นแหละ เฮ้ยมันลอยได้ไงมันควรที่จะไม่ลอยดิทำไมมันลอยได้ Illuminati confirm บอกเลยว่าอยากกระโดดแน่นอน กระโดด กระโดดโดดไม่ทำไมเราต้องกระโดดด้วย เดทเลยเนี่ย อยู่ทีมอะไรดี ทีมสีชมพู เย่ มันไม่ใช่สี สเกลลี่ทอ โอเค โอ้โห เคยเห็น Magic Tricks ไหม นี่คือ Magic Tricks ถ้าเป็นบล็อกหนึ่งอัน หนึ่ง แต่มีเทอร์โบระดับสูง มันจะเป็นยังไง อย่างเช่นบล็อกอันนี้ บล็อกทอง ที่เหมือนจะทำลายไม่ได้ แต่มันทำลายได้ Can you place it here? เรียบร้อย กับเทอร์โบ กูจอบเอ้ย รถนั้นดีนะนั่นน่ะ มันเหมือน bumper car ไม่รู้เลย แต่ไม่เป็นไร อันนี้บล็อกทองหนึ่งอันก็ต้องมีบล็อกเหล็กเลย ปุ่มนะเอาปุ่มมาก่อน ไอ้ปุ่มมันไม่ work นี่กับเทอร์โบ เออหนึ่งมันน่าจะฮิตปิดแน่นอน เอ๊ะ แล้วก็เป็นแบบเนี้ย อีกแล้ว Very bad. Come on เทอร์โบวิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้มัน team up หลายคนเลยนี่ ไหนลองเลยดิลองมาอยู่ในทีมมันหน่อยดิว่าอยู่ทีมมันได้ไหม เอ๊ะ Open the door. Open the door. ไป ดื้อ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  เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ว้าว ว้าว great job, great job. เกมเป็น bug โอ้โห ใครกดเนี่ย เออ Oh my god. โอ้โอ้เออวิ่ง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 เออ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  โอ้ดูดูเออเออเออ เออมันไม่ใช่เบียวรถมันเนี่ย เบียวฟันเกม เออดูดิเอ๊ะ ไม่เป็นไรเราติดเทอร์โบได้เหมือนกันเออเออ เออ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 ใครอยู่ใกล้สุดโอ้ยอ้าโอ้กระเด็นไปไกลเลยเอ้ยอย่าอย่าเออ โอ้ยมันติดโอ้เออเออ อุ้ย ปีนขึ้นไป เออ เออ ตรงนี้อ่าอ่าอ่า วัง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 อุ้ย อะไรของมันเนี่ย เออมันไม่ยอมหยุดเออ มันอยู่ spinning แล้ว ทำไงพวกเรา ก็เติมมันให้มันมีพลังอีกดิ ออกจาก zoom mode โอ้โอ้ โอ้ ว้าวโอ้ ว้าว great job เออวันนี้จะ build boat ได้ไหมเนี่ยวันนี้ เกมนี้ไม่ใช่ build boat แล้วมันไม่ใช่ build boat แล้ว มันเป็น experiment วันนี้เลยคือคลิปนี้มันก็จะเกี่ยวกับการบินไปท้องฟ้าดูมันจะบินได้ไหม <laughs>